สวัสดีชาวเกษตรทุกท่านนะครับ วันนี้ พามาส่งต้นกล้ามะเขือเทศสีดา เทพประทานนะครับ อีกแล้ว วันนี้มากับคนงานเขมรนะครับ เสื้อแดง นะครับกำลังนับจำนวนอยู่เนาะ ดูคุณภาพต้นกล้ากัน ชุดนี้ก็ เหมือนเดิมครับ ต้นแข็ง รากเต็มนะครับ นี่นะครับ ก็ ชุดนี้ถือว่าไม่สวยนะครับ ต้องบอกว่าไม่สวยเพราะว่า เราเน้นต้นเหลืองนะครับ ต้นแข็งเนาะ เดี๋ยวดูโดยรอบแล้วกันนะครับ ก็จะส่งถึงสวนพร้อมปลูกครับ ทั้งหมด220 ถาดนะครับ 20,000 ประมาณ 20,000 กว่าต้นนะครับเนาะ นี่นะครับ จัดส่งที่บ้าน หนองจอกนะครับ ตำบลหนองยางเสือนะครับมวกเหล็ก ก็ ฝากถึงคนที่อยากเพาะกล้านะครับ ติดต่อทีมงานกล้าเกษตร 47 ได้นะครับผมเนาะ
ไม่ขาดไม่เกิน
โทรนะครับ 0851046289 นะครับผม นะยังไงก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ โอกาสหน้าสวัสดีครับผม